สวัสดีครับ ผมอาจารย์เด่นวังจิกนะครับ สูตรเดินดีฮะ งวดที่แล้วรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับ ผมจะต่อเนื่องให้เลยนะฮะจะไม่เริ่มใหม่นะครับ ก็ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วเลยนะครับที่ผมให้ 0 0 3 0 5นะฮะ58 59นะครับ ดูนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมต่อเนื่องให้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวดับนะครับ ถ้าเล่นกลัวดับไม่ถูกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ งวดที่แล้วนะฮะ อาจารย์ให้0กับ5นะครับ 0 3 0 5 5 8 5 9นะครับ ถูก05ด้วยนะครับ อันนี้งวดใหม่นะฮะ6ออก650ข้างล่าง42นะครับ เล่นหวยไม่ต้องกลัวดับนะครับ ดับชนเกิดถือว่าเกิดนะครับงวดนี้อาจารย์ให้4กับ9นะครับ ถ้า4มานะฮะออก4 5 4 9นะครับ9มานะครับ98 97นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สูตรเดินดีนี้ขอให้รวยๆครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ